สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูทรงคิ้วเกาหลีเกาหลีที่วัยรุ่นชอบกันค่ะ ด้วยที่บุคลิกและรูปหน้าลูกค้ามาแนวนี้ ทรงคิ้วจึงไม่ควรยาวมาก จะได้รับกับใบหน้าและความชอบลูกค้าด้วยค่ะ ช่างพัดออกแบบให้ดูก่อนลูกค้าชอบทรงคิ้วมากจึงตัดสินใจสักทันที ทั้งๆที่ไม่เคยคิดจะสักมาก่อน ไม่ได้ต้องมนช่างพัดแต่อย่างใดนะคะ แต่ถูกใจทรงคิ้วจริงๆค่ะ <laughs> ลูกค้าบอกชอบเขียนคิ้วเองทุกวัน แต่ไม่เคยเท่ากันและไม่ได้สวยแบบนี้ แถมยังกันคิ้วแหว่งอยู่เรื่อยเลยค่ะ ลูกค้าเป็นคนมีขนคิ้วอยู่แล้ว หัวคิ้วอุกอุยเรียงเส้นสวยเลยค่ะ ช่างพัดจึงลงสีให้เบาๆ พอมีโครงลอกแล้วให้เป็นธรรมชาติที่สุด กะว่าลูกค้าจะได้เขียนเองทุกวันปัดเพิ่มนิดๆหน่อยๆก็มีความสุขแล้วค่ะสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้า แล้วชีวิตคุณจะดูง่ายสบายขึ้นเยอะเพราะไม่ต้องสร้างทรงเองในทุกวันละค่ะ ถ้าสนใจทรงคิ้วสวยๆ ไม่ต้องแก้ไข ทักช่างพัดมาได้นะคะ ช่างพัดรับสักคิ้วฝุ่น คิ้ว ombre คิ้วสไลด์ คิ้ว 3 มิติ 6 มิติ คิ้ว hair stroke รับลบคิ้วพังล้างคิ้วปลิงด้วยค่ะ คิ้วมีปัญหาปรึกษาก่อนได้ฟรีค่ะ ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่ตลาดบางจาก สุขุมวิทซอย 95 อยู่ท้ายตลาดนิดๆนะคะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0654919699